สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องกฎแห่งแรงดึงดูดนะครับผม กฎแห่งแรงดึงดูดเนี่ย มันมีจริงไหมนะครับ มันคืออะไรนะครับผมแล้ว ทำไมมันถึงมีการเรียกชื่อนี้ขึ้นมานะครับซึ่งกฎแห่งแรงดึงดูดเนี่ยนะครับปัจจุบันเนี่ยก็มีคนนำมาพูดกันเยอะแยะมากมายเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นโอ้ในอินเทอร์เน็ตอะไรเงี้ยเต็มไปหมดไม่ว่าจะเป็นในหนังสือก็ก็เยอะเหมือนกันนะครับผมซึ่ง ผู้นำทางด้านจิตวิญญาณนะครับหลายๆคนนะครับออกมาเพื่อที่จะพิสูจน์ ในทางวิทยาศาสตร์นะครับว่ากฎแห่งแรงดึงดูดเนี่ยเอามาพิสูจน์ในทางวิทยาศาสตร์เนี่ยเพื่อให้ให้มันสอดคล้องกันนะครับว่าเฮ้ยสิ่งที่คุณคิดสิ่งที่คุณพูดเนี่ยมันจะเกิดขึ้นจริงนะอะไรเงี้ยประมาณนั้นก็พยายามหาหลักฐานหรือว่าพยายามหา สิ่งที่จะมายืนยันนะครับเพื่อให้คนฟังเนี่ยนะครับได้รับรู้ถึงว่ามันเป็นเรื่องจริงอะไรเงี้ยนะครับผมแต่ว่า วันนี้เราจะมาวิเคราะห์กันนะครับว่าเฮ้ยมัน เป็นมันมันเป็นไปได้ไหมมันมันสามารถที่จะเป็นจริงไหมในเรื่องของกฎแห่งแรงดึงดูดนะครับซึ่งในการวิเคราะห์ครั้งนี้นะครับก็ลองฟังดูนะครับแล้วก็ลองพิจารณาตามดูนะครับว่า กฎแห่งแรงดึงดูดเนี่ยมัน จะเป็นเรื่องจริงหรือเปล่าหรือว่าเป็นเรื่องที่แบบว่าคุยกันแบบหรือว่าพูดเพื่อที่จะเป็น ให้มันเป็นคอร์สขึ้นมาเพื่อให้คนเข้าไปเรียนรู้แล้วก็เก็บตังค์อะไรเงี้ยนะครับแต่ว่ามันก็มีผู้นำทางด้านจิตวิญญาณหลายคนนะครับที่ออกมาพูดนะครับยังไงเราก็ลองฟังดูนะครับผมซึ่ง เริ่มเลยนะครับกฎแห่งแรงดึงดูดเนี่ยนะครับก็คือเขาก็จะอธิบายในลักษณะว่ามันเป็นกฎ ธรรมชาติมันเป็นกฎ ฟิสิกส์ควอนตัมมันเป็นกฎ ที่ มันมีอยู่แล้วธรรมชาติมันมีอยู่แล้วซึ่ง เราเนี่ยเอามาพิสูจน์เป็นทางวิทยาศาสตร์ให้ผู้คนเนี่ยได้เห็นแค่นั้นเองอย่างเช่นกฎแห่งแรงดึงดูดเนี่ยก็คือจะพิสูจน์ยังไงนะครับก็อย่างเช่นเดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับผม อย่างเช่นเนี่ยอันนี้ที่ชาร์จแบตเนาะที่ชาร์จแบตนะครับมัน ตกลงใส่มือผมยกขึ้นมาจับปุ๊บมันก็ตกลงใส่มือผมอย่างเงี้ยนะครับผมเดี๋ยวหล่นจริง <laughs> ตกลงมาอะไรเงี้ยนะครับผมก็คือ แรงโน้มถ่วงของโลกนะครับมันก็ดึงดูดนะครับมันแกนโลกเรามันก็มีแม่เหล็กสนามแม่เหล็กใช่ไหมครับมันก็ดึงดูดสิ่งต่างๆลงมาสู่บนพื้นโลกนะครับ ก็คือกฎแห่งแรงดูดก็คือแบบเนี่ยเป็นอย่างเงี้ยก็คือการดึงดูดเข้ามาเนาะเป็นกฎธรรมชาตินะครับเมื่ออะไรที่อยู่ข้างบนมันก็ ยังไม่อยู่อยู่บนเหนือชั้นบรรยากาศนะครับมันก็สามารถที่จะตกลงมาได้อะไรเงี้ยนะครับผมก็ เขาก็เลย นำมาวิจัยกับคลื่นสมองความคิดของของเรานะครับว่าเวลาเราคิดอะไรออกไปเนี่ยปุ๊บเนี่ยมันก็จะเขาก็จะมีตัวจับวัดคลื่นเนาะนะครับผมเอามาวัดคลื่นสมองแล้วพอเราคิดอะไรปุ๊บสมองมันก็จะออกมาเป็นคลื่นที่ส่งออกไปนะครับเหมือนคลื่นโทรศัพท์มือถือของเรานี่แหละนะครับผมมันก็จะส่งคลื่นสัญญาณออกไปอะไรเงี้ยนะครับผมก็ ลักษณะก็คือว่าเวลาเราส่งคลื่นอะไรออกไปนะครับ สิ่งที่จะตอบสนองคืนมาก็คือเราจะได้รับคลื่นแบบนั้นคืนมาหาเราเหมือนกันอะไรประมาณนั้นนะครับคือเป็นแรงดึงดูดนะครับที่ดึงดูดสิ่งที่เราคิดเนี่ยดึงดูดเข้ามาหาตัวเราอะไรประมาณนั้นนะครับนี่คือคร่าวๆนะครับสำหรับกฎแห่งแรงดึงดูดนะครับผมทีนี้ เรามา วิเคราะห์กันดีกว่าว่ากฎแห่งแรงดึงดูดเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยนะครับ มันสามารถที่จะใช้งานจริงๆได้ไหมถ้าเกิดว่าเรา ฟังมาแล้วหลายๆคนปุ๊บเนี่ยเราจะเอามาใช้งานเนี่ยมันจะเกิดประโยชน์กับเราหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะครับแต่ในมุมมองส่วนตัวของผมนะครับก็คือ ถึงถึงกฎแห่งแรงดึงดูดเนี่ยถึงคุณจะ ไม่ได้เชื่อว่ามันจะมีจริงหรือไม่มีจริงแต่ถ้าเกิดว่าคุณทำตาม ถ้าเกิดว่าคุณทำตามที่เขาบอกมาว่าเฮ้ยถ้าคุณจะดึงดูดอะไรสักอย่างนึงนะคุณต้องทำแบบเนี้ยแบบเนี้ยแบบเนี้ยแล้วมันจะมีผลลัพธ์ที่คุณต้องการอะไรเงี้ย แต่ข้อแม้ของมันเนี่ยผมว่ามัน มันดี <laughs> เอาคือตรงเลยข้อแม้ของมันมันดีก็คือถ้าเกิดว่าคุณ เชื่อในเรื่องในเรื่องถ้า ถ้าคุณเชื่อในเรื่องของกฎแห่งแรงดึงดูดเนี่ยถ้าคุณเข้าใจมันจริงๆเนี่ยนะครับแล้วคุณทำตามมันจริงๆเนี่ยคุณจะกลายเป็นคนดีโดยอัตโนมัติเลยผมบอกให้ <laughs> คุณจะกลายเป็นคนดีโดยอัตโนมัติเลยเพราะว่าเงื่อนไขมันนี่ เงื่อนไขมันนี่ก็คือเงื่อนไขของของการใช้งานของกฎแห่งแรงดึงดูดเนี่ยนะครับมันผมถือว่ามันละเอียดมากนะครับมันละเอียดมากถ้าพูดในทาง โลกของจิตวิญญาณเนี่ยโอ้โหนี่ถ้าคุณทำได้นะ โลกกฎแห่งแรงดูดถ้าคุณทำได้ในโลกของจิตวิญญาณไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับคุณจะสามารถถ้าถ้าธรรมะเนี่ยคุณสามารถที่จะมีโอกาสบรรลุธรรมเลยก็ได้นะครับเป็นไปได้มากๆเลยนะครับซึ่งเรื่องมันมีอยู่ว่านะครับผมถ้าสมมุติว่า กฎแห่งแรงดึงดูดเนี่ยเขาบอกว่าถ้าคุณ คิดอะไรออกไปคุณก็จะได้สิ่งนั้นกลับคืนมาใช่ไหม อ่าเขาบอกว่าอย่างนั้นนะครับคุณส่งคลื่นพลัง ส่งคลื่นสมองของคุณเนี่ยนะครับคุณคิดอะไรออกไปปุ๊บคลื่นสมองก็จะส่งไปแล้วนะครับตามอากาศไปเลยนะครับเอาง่ายๆผมเปรียบเทียบง่ายๆว่าถ้าคุณ เตะบอลชนกำแพงเงี้ยมันก็จะเด้งคืนมา ธรรมชาติก็คือมันมันจะเด้งคืนมาอันนั้นเป็นกฎของธรรมชาติกฎแห่งแรงดึงดูดเขาก็บอกว่ามันเป็นกฎธรรมชาติซึ่งคุณคิดอะไรออกไป คลื่นสมองคุณก็ส่งออกไป แล้วมันก็จะตีกลับคืนมาหมายถึงว่าผลลัพธ์นั่นแหละที่คุณส่งออกไปมันจะกลับคืนมาอย่างเช่นสมมุติว่า คุณ ไปนินทาลูกคนนั้นลูกคนนี้เป็นไม่อย่างนั้นเป็นอย่างนี้นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยสักพักนึง เขาก็จะบอกว่าอะไรนะคำโบราณเขาบอกว่าว่าแต่ว่าแต่ลูกเขาอีเหนาลูกอีเหนาเป็นเองอะไรเงี้ยประมาณนั้นว่าแต่คนว่าแต่ลูกคนอื่นแต่แต่แต่ดันแบบลูกตัวเองก็เป็นเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็คือเวลาคุณคิดเวลาคุณส่งคลื่นอะไรออกไปไม่ดีให้ใครสักคนนึง สิ่งนั้นก็จะตามคุณกลับคืนมานะครับผมมันมันอันนี้มันเป็นอันนี้เป็นกฎแห่งแรงดูดนะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย คนทั่วไปเนี่ยก็ อาจจะใช้มันโดยที่ไม่รู้ตัว <laughs> อาจจะใช้มันโดยที่ไม่รู้ตัวนะครับซึ่ง ถ้าเปรียบเทียบมันแล้วเนี่ยกฎแห่งแรงดูดกับโลกของจิตวิญญาณหรือผู้นำจิตวิญญาณเขาเขาคุยกันเนี่ยนะครับผม ยกตัวอย่างง่ายๆนะครับผมอย่างเช่นสมมุติว่าไม่สมมุติแหละในเรื่องของความเป็นจริงเลยนะครับผมคือ ถ้าใครที่อยู่อันนี้ผมไม่ได้พูดถึงว่าศาสนาไหนนะครับคือทุกศาสนานะครับที่เป็นผู้นำทางด้านจิตวิญญาณเนี่ยเขาก็จะมี เกี่ยวกับแรงกดแห่งแรงดูดอยู่เยอะพอสมควรเหมือนกันนะครับแต่ว่าผมจะพูดในเรื่องของที่ผมรู้เนาะก็คือที่ผมศึกษามา เวลาเราฟังธรรมะนะครับผมก็คือเราจะได้ยินคำว่า ให้คิดแต่เรื่องกุศล อย่าคิดเรื่องอกุศล เห็นไหมคือคือคุณต้องคิดคิดกุศลก็คือคุณต้องคิดดีใช่ไหมคุณคงคิดดีคุณต้องคิดในเรื่องที่ดีใช่ไหมครับแต่ถ้าคุณเป็นถ้าคุณคิดเรื่องอกุศลเนี่ยก็คือในความคิดของคุณที่คุณคิดนะบางทีคุณก็คิดในเรื่องนินทาคนอื่นว่าร้ายนินทาคนอื่นคิดในเรื่องลบๆคิดในเรื่องแย่ๆคิดในเรื่องที่ทำให้จิตใจหดหู่คิด ในเรื่องไม่ดีของคนอื่นคิดไม่เรื่องไม่ดีของคนนั้นคิดเรื่องไม่ดีของตัวเอง ก็คือเรื่องลักษณะก็คือเป็นการคิดอกุศลนั่นเองนะครับอพอคิดอกุศลปุ๊บเนี่ย ท่านก็บอกแล้วว่ามันมันเป็นบาปเห็นไหม แต่ถ้าเกิดว่าคุณคิดแต่เรื่องกุศลอย่างเดียว คิดแต่เรื่องกุศลมันก็เป็นบุญทำให้จิตเราเนี่ยสภาวะจิตเรายกสภาวะจิตสูงขึ้นได้เห็นไหมครับมันเป็นลักษณะคล้ายๆกันนะผมว่ามันเป็นลักษณะคล้ายๆกันเลยนะครับแล้วก็ เท่าที่เราเคยได้ยินมาเนาะก็คือว่าถ้าสมมติว่ามีคนนึงทำบุญให้เราสาธุตามเห็นไหม <laughs> ถ้าเราสาธุตามเราได้บุญด้วย แปลกไหม อันนี้มันก็คือเราลักษณะก็คือการสาธุตามก็คือเราดีใจเราเราปิติตามเขาที่เขาทำบุญเราดีใจตามเขาเราที่เขาทำบุญเราก็สาธุเราเห็นด้วยเรา ชอบใจเรารู้สึกดีที่เขาทำแล้วเราก็สาธุตามแล้วก็ดีอนุโมทนาบุญกับเขาด้วยความจริงใจอย่างเงี้ยคลื่นสมองเราก็จะคลื่นคลื่นของเราเนี่ยความคิดของเราก็จะส่งไปในทางที่ดีในทางที่บวกมันก็ทำให้สภาวะจิตเรา สูงขึ้นนะครับผมมันก็มันก็เป็นสิ่งที่ดีตามหลักการที่ ผู้นำทางด้านจิตวิญญาณเนี่ยเขียนตำราไว้นะครับผมแต่คราวเนี้ยถ้ามึงถ้าเกิดว่าเราเห็นเขาทำบุญแล้วเรารู้สึก ไปอ่าอุ้ยอย่างเงี้ยนะทำเอาหน้าอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนี้เราก็ความคิดเราเราไม่ได้สาธุตามเขานะเราก็ไปแอบที่ไปว่าเขาอีกต่างหากอะไรเงี้ยนะครับผมซึ่ง ไอ้ตรงนั้นเนี่ยแทนที่เราจะ เขาเรียกว่าเราจะส่งคลื่นดีกลับกลายเป็นส่งคลื่นที่ไม่ดีออกไปจากความคิดของเรามันก็ทำมันก็ทำให้ จิตใจเรานี่ต่ำลงต่ำลงในที่นี้ก็คือว่ามันไม่ได้เบิกบานไงเพราะว่าคุณกำลังพูดถึงเรื่องไม่ดีมันก็เลยจิตใจก็มันไม่ได้เบิกบานถ้าจิตใจไม่ได้เบิกบานก็แสดงว่าจิตใจเนี่ยมันอยู่ในระดับที่ต่ำลงนั่นเองนะครับผมแสดงว่า ไอ้กฎแห่งแรงดึงดูดเนี่ยถ้ามองในทาง ด้านจิตวิญญาณเนี่ยมัน มันไปทางเดียวกันนะมันไปทางเดียวกันเลยเพราะว่า ลักษณะการทำงานของกฎแห่งแรงดึงดูดนะครับผมลักษณะมันจะเป็นอย่างนี้นะครับถ้าสมมุติว่าเราเนี่ย อยากมีชีวิตที่ดีลักษณะก็คือว่าสมมติว่าเราอยากมีเงินสิบล้านภายในสองปีนี้ เราอยากจะมีบ้านหลังละ ห้าล้านหรือว่าสิบล้านภายใน ปีนี้ ทีเนี้ย เรามีเป้าหมายอยู่สองอย่างที่เราอยากได้ใช่ไหมครับก็คือมีเงินสิบล้านมีบ้านหลังละสิบล้าน ทีเนี้ยเราก็ จะเริ่มกระบวนการนะครับเราจะเริ่มกระบวนการใช้กฎแห่งแรงดึงดูดนะครับ เราก็เขาให้เราใช้ตอนไหนครับเขาก็ ลักษณะในการใช้กฎแห่งแรงดึงดูดก็คือเมื่อเรามีเป้าหมายแล้ว เวลาเรา เขาก็บอกให้ คนที่ใช้เนี่ยให้อยู่ในสภาวะอารมณ์ที่ ที่ดีหมายถึงว่าสสภาวะอารมณ์ที่ fulfill สภาวะอารมณ์ที่ ปิติสภาวะอารมณ์ที่มีความสุขนะ ตอนที่เรามีความสุขเนี่ยเขาก็ให้เรานึกถึง นึกถึง เงินอยู่ในบัญชีที่มีอยู่ในบัญชีเราเนี่ยเป็นสิบล้าน อีกปีสองปีข้างหน้ากำหนดเป้าหมายไว้นะครับ เรามีบ้านหลังละสิบล้านสิ้นปีนี้ อ่านะครับผมคือในช่วงอารมณ์ที่มีความสุขก็ให้นึกถึงบ้านให้เราเนี่ย อารมณ์เราเนี่ยเหมือนอารมณ์เราเนี่ย feel เราเนี่ยคือได้บ้านหลังนั้นมาแล้ว นะครับ feel อารมณ์เราก็คือมีบัญชี มีเงินในบัญชีสิบล้านเรียบร้อยแล้วเขาให้เราอยู่ใน feel อารมณ์นั้นนะครับ แล้วเขาเนี่ย ที่ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือเราต้องเชื่อ ว่ามันเกิดขึ้นจริงแล้ว ร้อยเปอร์เซ็นต์ เชื่อนะอันนี้ก็คือต้องเชื่อนะ <laughs> กฎแรงดูดเนี่ยคือเขาเขาบอกว่าเราต้องเชื่อร้อยเปอร์เซ็นต์ เราต้องเชื่อร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับว่าห้ามห้ามกังวลห้ามสงสัยนะถ้าคุณว่าเอ้ยมันจะมาได้ยังไงวะมันจะเป็นไปได้ยังไงวะอันเนี้ย คุณจะไม่ได้ในเป้าหมายนั้นที่คุณใช้กฎแรงดูดทันทีแสดงว่าในแต่ละวันนี้คุณต้องเชื่อร้อยเปอร์เซ็นต์ว่า มันเป็นไปแล้วคุณได้มันแล้วนะครับคุณต้องเชื่อร้อยเปอร์เซ็นต์ห้ามมีแม้แต่นิดเดียวที่คุณสงสัย ถ้าคุณจะใช้กฎนี้ ห้ามแม้แต่นิดเดียวที่คุณสงสัยนะครับผมแล้วคราวเนี้ย ต่อมาทำยังไงนะครับผมในระหว่างวันเนี่ยคุณต้องมองโลก คุณต้องมองโลกให้ในอยู่ลักษณะ ที่เป็นเชิงบวกหรือว่าให้ลักษณะที่อารมณ์เนี่ย ไปในทางที่ มีความสุขนั่นเองนะครับอย่างเช่นสมมุติว่า เหตุการณ์เดียวกันนะครับเหตุการณ์เดียวกันมีอยู่สองคนสมมุตินะ คนที่ใช้กฎแรงดึงดูดได้ดีได้ได้ได้ถูกเนี่ยจะคือคนไหน เหตุการณ์เดียวกันนะครับเหตุการณ์เดียวกันเนี่ยมีอยู่สองคนสมมุติว่าฝนตกลงมา ฝนตกลงมาช่วงบ่ายๆ สามสี่ ชั่วโมงผ่านไปจน ประมาณสี่โมงเย็นนะครับ สิบหกนาฬิกาฝนก็เริ่มหยุด เสร็จปุ๊บอีกคนนึงมองว่าโอ้โหเขารู้สึกไม่ดีเลยเนี่ยฝนตกตลอดเลยเนี่ยเขาจะกลับบ้านยังไงลงขับรถไปเนี่ยโอ้โหรถเขาเพิ่งล้างมาอะไรโน่นนี่นั่นเขาจะรู้สึกไม่ดีรู้สึก หงุดหงิดที่ฝนมันตกมันตกอะไรนักหนาอะไรเงี้ยแต่อีกคนนึงกลับมองว่า บรรยากาศดีมากเลยฉันรู้สึกดีมากเลยอากาศเย็นสบายขับรถกลับบ้านเนี่ยฉันชอบบรรยากาศนี้มากๆคือฝนตกทำให้ฉันรู้สึก สบายแล้วก็ รู้สึกฟีลอารมณ์มันดีอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมสองเหตุการณ์เดียวกันแต่สองคนมองคนละมุม อ่าคนแน่นอนนะครับ เขาก็เลยบอกว่าถ้าคุณจะใช้กฎแห่งแรงดูดเนี่ย คุณต้องมอง มองมองภาพหรือมองลักษณะของสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยอยู่ในเชิงบวกหรืออยู่ในเชิง ที่ดีอยู่ในเชิงอารมณ์ที่มีความสุข เหตุการณ์หนึ่งเหตุการณ์สามารถมองได้หลายแบบ คุณ จะ มองแบบไหนที่จะให้จิตใจคุณนี่สบายมากที่สุด แสดงว่า เวลาคุณจะใช้งานกฎแรงดูดเนี่ย ข้อต่อมาเนี่ยเนาะก็คือทำให้แต่ละเหตุการณ์เนี่ยคุณต้องมองเหตุการณ์ทุกเหตุการณ์ให้อยู่ในเชิงบวกหรือหาข้อดีของเหตุการณ์นั้น <laughs> หรือหาข้อดีของเหตุการณ์นั้นให้ได้นะครับผมแล้วคุณก็อยู่ในอารมณ์ที่ดีกับเหตุการณ์นั้นนะครับให้ได้นะครับผมเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในในในช่วงเวลาในระหว่างวันทุกเหตุการณ์นะไม่ใช่แค่เหตุการณ์เดียวนะทุกเหตุการณ์นะครับผมอ่าทีนี้ข้อนี้ผ่านไปแล้วนะครับผมแล้วก็ อีกข้อนึงที่มันจะอยู่ในความคิดคุณนะครับอีกข้อนึงที่มันอยู่ในความคิดคุณที่มันจะทำให้อ่ากฎแห่งแรงดึงดูดเนี่ยทำงานได้ดีนะครับผมก็คือผมยกตัวอย่างง่ายๆนะครับ ถ้าสมมุติว่าเราปลูกข้าว ถ้าสมมุติว่าเราปลูกข้าวนะ ในพื้นที่นาเนี่ย สิ่งที่ได้เนี่ย สิ่งที่ได้มาเนี่ย มันไม่ใช่แค่ต้นข้าวอย่างเดียว สิ่งที่ได้มามันจะมีหญ้าตามมาแล้วก็วัชพืชขึ้นมาด้วยคุณปลูกข้าวแต่คุณกลับได้หญ้ากับวัชพืชตามมาซึ่งเป็นสิ่งที่คุณไม่ต้องการ มันด้านตามขึ้นมาแล้วคุณต้องทำยังไงครับ เมื่อคุณปลูกข้าวแล้วนะครับแทนที่คุณจะแบบ ได้เห็นข้าวคุณเจริญเติบโตงอกงามคุณกลับต้องมาหงุดหงิดกับหญ้าที่มันเกิดขึ้นหงุดหงิดกับ <laughs> หงุดหงิดกับวัชพืชอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วความคิดเราในแต่ละวันเนี่ย เราพยายามที่จะมองโลกในแง่ดีเราพยายามเรามองโลกในแง่บวกเราพยายามที่จะทำให้สมองเราเป็นคลื่นที่ดีอยู่ตลอดเวลาก็ง่ายๆก็คือเป็นเป็นกุศลอยู่ตลอดเวลานั่นแหละแต่ว่าบางทีมันก็มีวัชพืช <laughs> ออกมาจากความคิดของเราอย่างเช่นไอ้ความคิดที่มันไม่ดีบ้างอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นแล้วนะครับ เราจะต้องกำจัดนะครับ วัชพืชที่ที่นาเราด้วยหรือกำจัดความคิดที่มันเป็นสิ่งที่ไม่ดีที่กำลังจะออกมาจากความคิดของเราด้วยเช่นกันเพราะฉะนั้นแล้วคุณต้องระวังความคิด ของตัวเองในระหว่างวันนะครับผมอันนี้เป็นข้อที่สำคัญมากๆนะครับผมที่จะทำให้คุณเนี่ยนะครับ ใช้กฎแห่งแรงดูดได้ดีนะครับผมแสดงว่าคุณ คิดไม่ดีไม่ได้แล้วนะถ้าคุณจะใช้กฎแห่งแรงดูดเนี่ยคุณต้องคิดดีเท่านั้น เห็นไหมคุณต้องคิดดีเท่านั้นถ้าคุณคิดไม่ดีนะครับ ถ้าคุณคิดไม่ดีเนี่ยเปรียบเสมือนกับว่า สิ่งที่คุณสิ่งที่คุณต้องการนะครับคุณจินตนาการไว้อย่างดีแล้วนะครับอารมณ์คุณได้แล้วนะครับ เงินสิบล้านในบัญชีมีแล้วนะครับผมบ้านหลังละสิบล้านมีแล้วอารมณ์คุณมาเต็มที่เลยนะครับแต่ว่าในระหว่างวันเนี่ยคุณยังคิดลบอยู่ตลอดเวลาคุณมีอะไรมากระทบคุณก็ลบ คือวัชพืชคุณต้องต้องตัดออกอย่างเร็วนะครับแล้วเนี่ยในระหว่างวันเนี่ยคุณจะต้องกำจัดวัชพืชทางความคิดของคุณออก ทุกทุกนาทีทุกทุกชั่วโมงเลยนะครับผมมันถึงจะทำให้กฎแห่งแรงดึงดูดเนี่ยสามารถทำงานได้นะครับอ่าถ้ามันยังมีอีกข้อนึงนะครับผมที่คุณเนี่ย จะต้องใช้อีกนะครับโอ้โหกฎแห่งแรงดึงดูดนี่กว่าจะได้ อะไรบางอย่างมาเนี่ยนะครับมันจะต้องมีสิ่งที่ต้องทำนะไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆปุ๊บเนี่ยมันจะมานะครับผมคุณต้องมีเงื่อนไขในการใช้งานของมันพอสมควรนะครับต่อมานะครับข้อที่คุณจะต้องทำนะครับก็คือว่า เวลาคุณพูดถึงสิ่งที่คุณต้องการนะครับผมกฎแห่งแรงดึงดูดจะทำงานก็ต่อเมื่อ เวลาคุณพูดนะครับ ว่าถ้าคุณเนี่ยอยากได้ เงินสิบล้านอย่างที่พูดขึ้นมาเมื่อตอนต้นเนาะกับบ้านหลังสิบล้านนะครับภายในปีนี้นะครับผม คือถ้าคุณพูดว่าฉันจะมี เงินสิบล้าน ฉันจะมีบ้านหลังละสิบล้านภายในสิ้นปีนี้ คำที่คุณพูดไปมันมันมันส่งคลื่นผ่านสมองออกไปแล้วว่า คุณจะได้ ฟังให้ดีนะ <laughs> มันพูดไปแล้วว่าคุณจะได้นะครับแต่ สิ่งที่ส่งมามันก็ส่งมาถูกนะคุณจะได้เหมือนกัน <laughs> ตกลงได้ไหม ไม่ได้เพราะว่ามันจะได้อยู่นั่นแหละนะครับมัน มันจะได้มันจะได้อยู่นั่นแหละมันก็เลยไม่ได้นะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วนะครับเวลาพูดเนี่ยนะครับ เพื่อที่จะส่งคลื่นออกไปให้ตรงนะครับผม คุณต้องพูดว่าทุกครั้งนะครับ ทุกครั้งนะครับคุณต้องพูดว่า ผมได้เงินสิบล้าน สิ้นปีนี้ ผมมีบ้านหลังละสิบล้านสิ้นปีนี้ แล้วก็อยู่ในอารมณ์ที่ดี เมื่อเรานะครับทำครบนะครับทุกข้อที่ผมกล่าวมาแล้วนะครับผมทีนี้เราก็รอนะครับผม รอว่าสถานการณ์ในวันข้างหน้านี่นะครับมันจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับหลักฐานมันจะเริ่มเกิดไหมนะครับ สิ่งต่างๆที่เราเนี่ยมีเป้าหมายไว้แล้วเราเนี่ยต้องการที่จะเป็น ในสิ้นปีนี้เนี่ยมันจะมายังไงเราก็คอยเฝ้าดูเหตุการณ์นะครับแล้วก็สนับสนุนมันด้วยนะครับการกระทำของเราด้วยนะครับผมแต่ว่านะครับที่พูดมาลักษณะก็คือว่าเราต้องมันมีการส่งสัญญาณคลื่นสมองหรือว่าคลื่นออกไปอย่างเงี้ยนะครับถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ทำตามข้อที่กล่าวมาตั้งแต่ต้นแล้วเนี่ยนะครับ สิ่งที่คุณต้องการมันจะไม่มานะเพราะว่าคุณคุณทำไม่ครบ คุณทำไม่ครบมันเปรียบเสมือนกับว่า ถ้าสมัยก่อนเนี่ยเราเคยดูทีวี ทีวีสมัยก่อนมันจะเป็นเสาอากาศนะครับมันไม่ใช่ดิจิตอลเหมือนทุกวันนี้นะครับผมถ้าสมมติว่าเราเนี่ยเปิดช่องเจ็ดอยู่ ภาพช่องเจ็ดเนี่ยชัดแจ๋วเลยกำลังดูการ์ตูนอย่างมันเลยนะครับผม ทีนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยพอเราจะเปลี่ยนมาดูช่องสาม เปลี่ยนดูหนังเรื่องใหม่ดูละครเรื่องใหม่เรามาดูรายการที่ช่องสามกดช่องสามปุ๊บ ปรากฏว่าทีวีช่องสามมันไม่ชัด พอมันไม่ชัดปุ๊บเนี่ยสมัยก่อนทำยังไงครับเราต้องไปข้างบ้านแล้วก็ไปหมุนเสา หมุนเสาเพราะว่า ช่องสามเขาจะส่งสัญญาณมาทางอีกทางหนึ่งเราต้องหมุนเสาไปอีกทางหนึ่งทางช่องสามส่งสัญญาณมา เช่นกันนะครับผมถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยส่งสัญญาณว่าคุณต้องการเป้าหมายแบบนี้ออกไป แต่ว่าเครื่องรับของคุณเนี่ยก็คือคลื่นสมอง หรือว่าคลื่นอารมณ์ของคุณเนี่ย อยู่อยู่ในคลื่นรับที่ไม่ตรงกับที่เขาจะส่งมาเนี่ยมันก็ไม่ได้ นะครับถามว่าทำไมถึงคลื่นมันต้องตรงกับที่เขาส่งมานะครับเพราะว่าเวลาเขาส่งคุณคุณส่งสัญญาณที่เชิงบวกออกไป อย่างเช่นคุณต้องการมีบ้านหลังละสิบล้านคุณก็มีความสุขใช่ไหมเพราะว่าคุณมีบ้านหลังละสิบล้านนี่คุณต้องมีความสุขสิใช่ไหมคุณมีเงินในบัญชีสิบล้านคุณก็มีความสุขสิคุณส่งคลื่น พลังความสุขที่คุณต้องการนี้ออกไปแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยเวลา คลื่น พลังงานที่จะส่งคืนมาหาคุณเนี่ย บ้านหลังละสิบล้าน เงินสิบล้านในบัญชีกำลังส่งมาหาคุณ แต่คลื่นของคุณกลับอยู่ใน สภาวะที่ต่ำ เป็นเชิงลบมันก็อยู่คนละช่อง คุณก็จะพลาดโอกาสนั้น นะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณอยู่ในอยู่ในสภาวะอารมณ์ที่อยู่ในคลื่นเดียวกันนะครับผมคุณก็ได้มันมาเช่นกันนะครับนั่นแสดงว่ากฎแห่งแรงดึงดูดเนี่ยนะครับคุณก็ต้องอยู่ในสภาวะที่เป็นกุศลนั่นเองนะครับผมห้ามคิดเรื่องอกุศลแม้แต่กระทั่งปฏิบัตินะ <laughs> ทำทำในสิ่งที่ไม่ดีก็ไม่ได้นะครับผมก็ลองพิจารณาดูนะครับว่า เท่าที่ฟังมาแล้วเนี่ยน่าใช้ไหมกฎแห่งแรงดึงดูดถ้าคุณมั่นใจว่าพอฟังเสร็จแล้วปุ๊บคุณเอ้ยแค่นี้ไม่ยากฉันสามารถใช้มันได้นะครับแต่สิ่งที่มันจะมาเนี่ยผลลัพธ์ที่มันจะมาเนี่ยมันมาในรูปแบบที่ไม่ตายตัวบางคนอาจจะมาในลักษณะอ่า <laughs> บางคนไม่แน่นะบางคนอาจจะถูกหวยก็ได้ใครจะไปรู้ใช่ไหม <laughs> บางคนอาจจะแบบว่าเฮ้ยมีงานเข้ามาอะไรสักอย่างที่ทำให้แบบ อ่ามันเฟื่องฟูขึ้นอะไรอย่างเงี้ยก็ว่าไปนะครับผมแล้วแต่สถานการณ์ที่เขาจะที่แล้วแต่สถานการณ์ที่ขึ้นตอบรับมาหาเราเนี่ยจะให้เราอยู่ในสภาวะที่ ได้อะไรเข้ามาลักษณะเหมือนงานหรือว่าเหมือนโชคดีอะไรก็ว่าไปนะครับแต่คุณต้องคอยๆดูว่ามันจะมายังไงนั่นเองถ้าคุณทำถูกนะมันจะมาแน่นอนนะครับผมซึ่ง คลิปนี้นะครับผมก็ฝากไว้ประมาณนี้นะครับผมถ้าใครสงสัยหรือ มีข้อโต้แย้งอะไรนะครับพิมพ์มานะครับผมเราจะได้มาช่วยกัน discuss นะครับผมก็คือมาคุยกันผมเราก็มาช่วยกันวิเคราะห์นะครับผมว่าเรื่องไหนมันเป็นยังไงนะครับยังไงนะครับก็ฝากด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผมยังไงวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ